สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเดียวกับมุกเลยช่วงเป็นประจำเดือนนะชอบปวดท้องประจำเดือนแบบหนักมากๆเลยนะคะมุกเนี่ยปวดถึงขนาดไปทำงานไม่ได้เลยนะทุกคนปวดแบบปวดตัวงอเลยอะและอีกอย่างที่เป็นหนักก็คือสิวมุกเป็นสิวฮอร์โมนแบบเต็มหน้าเลยอะทุกคนขึ้นตามกรอบหน้านะคะตามรอบปากนะคะตามรอบคางเนี่ยเยอะมากๆแล้วช่วงหมดประจำเดือนของเดือนนั้นก็ยังเหลือริ้วรอยให้รู้สึกแย่เลยเราก็แบบโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วอะเลยไปถามพี่ที่ทำงานว่าแบบทำยังไงดีเราเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงมัธยมแล้วอะทุกคนเขาก็เลยแนะนำว่าให้เราทานตัวนี้เลยวีนัทเฮิร์บนะคะหลังจากเราทานได้เจ็ดวันนะเรารู้เลยว่าแบบเราหายปวดท้องแล้วอะปัญหาเรื่องตกขาวต่างๆของเรานะก็ไม่มีอีกด้วยค่ะอีกอย่างนึงเขาช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะใครที่เป็นคนผิวหมองคล้ำนะคะเจ้าตัวนี้เขาก็ยังช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีออร่านะคะเห็นก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ผิวเนี่ยผิวละเอียดจังปัญหาเรื่องรอยสิวก็ไม่มีแล้วนะคะหน้าก็สว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยแหละค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบมากคือแม่ของเนี่ยมีปัญหาเรื่องวัยทองนะคะจะชอบแบบปวดหัวปวดไมเกรนนะคะเดี๋ยวร้อนๆหนาวๆเราก็เลยแนะนำให้แม่ทานเจ้าตัวนี้ค่ะตอนนี้ก็ไม่มีอาการอย่างที่กล่าวแล้วก็แนะนำให้ญาติๆของแม่ทานใครที่มีปัญหาช่วงเป็นประจำเดือนเหมือนกับมุกนะคะก็แนะนำให้ทานวีนัทเฮิร์บค่ะวิธีทานเนี่ยก็ไม่ยากนะคะทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะเช้ากลางวันเย็นแค่นั้นเองค่ะ